ช่วงหน้าร้อนแบบนี้จะสังเกตว่าน้ำทิ้งจากแอร์จะไหลออกมาจากปลายท่อเยอะมากกว่าปกติ เนื่องจากหน้าร้อนจะมีความชื้นในอากาศสูงนะครับ เมื่ออากาศที่มีความชื้นสูง ไหลผ่านคอยเย็น ก็จะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำและไหลออกไปทิ้ง ตามท่อน้ำทิ้ง นะครับ เช่นเดียวกันแอร์ก็จะมีโอกาส ที่จะเกิดการอุดตันและเกิด มีน้ำหยดในช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย และจุดที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำหยดที่พบบ่อย ก็คือ แผงคอย เย็นด้านหลังตามคลิป เนี่ยจะเห็นว่ามีแผงด้านในเนี่ย มีคราบเยอะมาก เรื่องที่สำคัญก็คือในการล้างแอร์ของช่างควรให้ความสำคัญตรงจุดนี้มากๆนะครับ